สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้าแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นสูตรสุดท้ายเนาะแนวทางงวดประจำคนที่16จากเดือน8 2568จากเดือนสิงหาจากมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอนจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจากวันเสาร์เนาะมื้อนี้ ก่อนสิไปรับชมแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16จะสายด่วน6คู่เด่นของเฮาเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนจะผลงวดที่แล้วเนาะ สำหรับ <coughs> ผลสรุปวันที่1เดือน8สำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจะสายด่วน6คู่เด่นให้8กับ9จ้า สำหรับผลเข้ามา852ล่าง50จ้าถือว่าพลาดไปเนาะงวดนี้เนาะจ้าสรุปเรียบ หาบนหาล่างกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับเด่น8วิ่งรูด8ของเฮานี่มาอยู่หลักร้อยเด้อจ้า852เนาะ มาอยู่หลักร้อยจะใส่วิ่งถ้านำ8ไปวิ่งกับพอสิมีโชคอยู่เนาะมาบนหลักร้อยหาบนหาล่างกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับรัฐบาลไทยรอบที่แล้วนี่ถ้าจำบ่ผิดรอบที่แล้วมาอย่างล่ะรอบที่แล้วนี่2นี่ มา2426โอ้โห2426 25เรียงกันมาเลยเนาะแต่งวดนี้มาซะหาบนหาล่าง สำหรับรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นของงวดประจำวันที่1เดือน8ถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับสุด3ตัว ใกล้เคียงอยู่นิดหนึ่งมี8โอ้มีพวกเขามี9 938เนาะพวกเขามา852สำหรับรัฐบาลไทยของเฮาที่ผ่านมาถือว่าปังๆเนาะถ้าจำบ่ผิดนี่นะสิหลายงวดติดอยู่เนาะรัฐบาลไทยของเฮาสายด่วนจ้าวันที่16จะบน24เด่น2ดู2มาบนมาหลังเลยเด้อนี่สำหรับวันที่16จ้าโอ้โหหาโชว์ผลงานสักนิดหนึ่งจ้า วันที่1เดือน7ที่ผ่านมาจะสายด่วน6คู่เด่นกับ46ตรงๆเด้อจ้า สำหรับ วันที่16เดือน6นี้อันนี้มาเด่นวิ่งลูดเนาะถือว่าสายวิ่งมาสายวิ่งสายลูดเนาะโอ้ถือว่าหลายงวดติดอยู่เนาะสำหรับวันที่1เดือน6นี่ก็คือ ให้2สำหรับ2นี่คือมาบนมาล่างเนาะจับได้บนหา2โอ้หลายงวดติดอยู่ค่ะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ถือว่าพลาดไปวันที่1เดือน8สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ามื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยจะลงให้2สูตรจ้า สูตรเดิมสูตรลักลงให้ตั้งแต่วันที่15เนาะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจจังไดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจะแต่ละแนวทางก็ มีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยเนาะ สนใจแนวทางใดกะลองเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็มีหลุดจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจ้าสำหรับมื้อนี้รุ่นต่อสายด่วน6คู่เด่นของเฮาให้เด่น2กับ5จ้ะอันนี้ให้ตามสูตรเด้อจ้ะเด้อคำนวณได้เด่นตัวใดลงตัวนั้นจ้ะ2กับ5วิ่งลูดจ้าสายวิ่งสายลูดถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปวิ่งไปลูดได้เนาะโอ้โห5ตายแล้วสำหรับ5นี่รอบที่แล้วนี่หาบนหาล่างเลยตัวนี้เนาะ52 50นะสียังอยู่หรือบ่นี่กะรอเบิ่งเนาะจับคู่เด่น2จ้ามี27โอ้มีแต่เด่นตัวเก่าเลยตัวนี้27 28 29สำหรับหาเมื่อจับคู่57 58 59จ้ะ3ตัวบน7 5 9สำหรับตัวเน้นจ้า <coughs> เน้น58 27 3ตัวบนสุดเดียวเน้นๆแข็งแข็งสำหรับสายด่วนของเฮาเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นมื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆอีกละกันเนาะสำหรับมื้อนี้แนวทางของเฮานี่มีแต่เด่นตัวเก่าเลยตัวนี้อย่างใดก็รับชมไว้เป็นแนวทางเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเนาะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า